ไม่ต้องสงสัยเลยว่าลูกหลานดวงดาวที่อยู่ในโรงแรมคือนักบุญหญิง เธอเอาแต่อยู่เฉยๆบนชั้นสองของโรงแรมระหว่างเหตุการณ์ผีอาละวาด น่าจะใช่ ซอจีอาจ้องมาทางฉันที่ครุ่นคิด ดวงตาดุๆกลายเป็นกลมกลึงชั่วขณะ เจ้าเคยบอกว่าได้พบกับนักบุญหญิงระหว่างเดินทางขึ้นเหนือใช่ไหม ทำไมถึงเพิ่งนึกออก ก็ตอนนั้นข้าค่อนข้างเมา ดูเหมือนอาการเมาจะทำให้ความทรงจำพร่ามัว ซอจีอาพูดติดขัดขณะฝืนนึก ถ้าอย่างนั้นลูกหลานดวงดาวคนนั้นต้องเป็นนักพยากรณ์แน่ ตอนนั้นจินซอยอนก็ได้ฟังเหมือนกันนี่ เธอก็ลืมด้วยหรอ จินซอยอนไม่ได้พูดอะไรกับข้า บางทีเธออาจจะจำไม่ได้ จินซอยอนกับซอจีอาไม่ได้สนทนากันข้างนอกบ่อยนัก แม้จินซอยอนจะมองว่าเอลตอนนี้ค่อนข้างพิเศษ แต่ซอจีอายังคงระแวงจินซอยอน ซอจีอาเพิ่งฉุกคิดได้ว่าบุคคลที่หมกตัวอยู่ในโรงแรมไม่ใช่ใครนอกจากนักบุญหญิง เจ้าของโฉมนักพยากรณ์ที่ฉันเพิ่งพบระหว่างทางไปยังทิศเหนือ ไม่อยากเชื่อเลยว่าโฉมผู้ปกครองจะมารวมตัวกันในที่ที่เดียว มันมีปัญหางั้นหรอ มันแปลก ลิลลี่ยืนจ้องน้ำเดือดในกาด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น พูดเสียงแผ่ว 4 จาก 12 ผู้ปกครองอยู่ที่นี่ ฉันคือนักล่า ลิลลี่คือผู้นำทาง ซอจีอาคือนักพเนจร และนักบุญหญิงคือนักพยากรณ์ ซอจีอาและลิลลี่ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่ฉันกลับไม่เห็นว่ามันจะเป็นประเด็น ทำไมที่รักถึงเฉยเมยนัก หา ไม่คิดว่ามันผิดปกติบ้างหรอ ก็แค่บังเอิญละมั้ง ไม่สมเหตุสมผลเลย พวกเธอคิดว่าฉันเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลมาแล้วกี่ครั้งล่ะ ซอจีอาชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็ยิ้ม นั่นสินะ พูดจบซอจีอาลุกขึ้นและสวมแจ็คเก็ต เธอจะไปไหน ที่รักต้องการข้อมูลของทางทิศใต้ไม่ใช่หรอ ข้าจะไปที่สำนักงานสมาคม เจ้าเด็กนั่นยังเป็นรองประธานอยู่ไหมนะ เด็ก เด็กที่หน้าตาดีที่ฮานแก่ๆเอามาแขวนเอาไว้ในตำแหน่งรองประธาน อันที่จริงก็ค่อนข้างโตแล้ว แต่เพื่อนส่วนใหญ่ยังเด็กข้าก็เลยเรียกเจ้านั่นว่าเด็ก เด็กสมัยนี้แค่อายุ20กว่าๆก็ทำงานสกปรกกันได้แล้วหรอ ไม่สิ วัยนั้นกำลังเหมาะที่จะทำงานสกปรกต่างหาก พวกควานเด็กมักขี้เกียจ ถ้าไม่โดนทุบตีก็จะไม่ออกไปทำงานต้องคอยกระตุ้นกันอยู่ตลอด โดยไม่ต้องออกคำสั่งซอจีอาตัดสินใจกลับไปหาข้อมูลที่โลกด้วยตัวเอง ฉันเพียงพยักหน้ารับเพราะไม่มีเหตุผลให้ต้องห้าม ซอจีอาเดินไปที่ประตูและพูด เมื่อพระอาทิตย์ดวงแรกลับขอบฟ้าและพระอาทิตย์ดวงที่สองกำลังข้ามเส้นไปทางตะวันตกของหมู่บ้าน ได้ยินว่าจากตรงนั้นเธอจะมองไปทางทิศใต้ จนกว่าพระอาทิตย์ทั้งสองจะลับขอบฟ้า ซอจีอาเดินออกไปพร้อมกับประตูไม้ที่ปิดกลับมา เสียงบานพับเสียดสีดังแผ่วเบา ชาโซฮีที่กำลังเคี้ยวเบอริโต้จากช่องแช่แข็งมองสลับไปมาก่อนจะพูดในสภาพแก้มตุย เหมือนฝันไปเลย อะไร นายเหมือนกับพระเอกในเกม RPG Fantasy ที่เดินทางไปกับปาร์ตี้นักผจญภัย โดยเฉพาะฉากที่เอลฟ์กับแวมไพร์ถกเถียงเกี่ยวกับการผจญภัย มองยังไงก็เป็นพล็อตเรื่องโบราณ เธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกปาร์ตี้เหมือนกัน งานบริหารคือตำแหน่งที่ขาดไม่ได้ ชาโซฮีครุ่นคิดสักพัก คล้ายกับกำลังไตร่ตรองถึงสิ่งที่เธอสามารถทำได้ ฉันมีไอเดียแล้ว แต่จะไว้บอกเธอทีหลัง ตอนนี้ขอจัดระเบียบความคิดก่อน พนักงานไม่จำเป็นต้องหางานด้วยตัวเอง ฉันกำลังมีความสุขกับการที่ได้สวมเสื้อผ้าสะอาด และใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่สะอาดสะอ้านหลังจากห่างเหินไปนาน ในช่วงบ่ายฉันกับลิลลี่ออกไปดูแลแปลงพืชสมุนไพรที่โตเลยวัย จะต้องถูกตัดแต่งและนำเมล็ดมาปลูกต่อ ลิลลี่ตั้งใจทำเรื่องพวกนี้มาก ถึงจะอ้างว่าจำใจทำเพื่อฉัน แต่ดูยังไงเธอก็ชอบมันจริงๆ วันนี้เราตัดสินใจเปลี่ยนรับงานกิลด์ ชาโซฮีจึงมีเวลาว่างมาช่วยพวกเราทำงาน ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันไม่ถนัดเรื่องแบบนี้ ถ้าต้นอ่อนตายอย่ามาโทษก็แล้วกัน ไปขุดดินมาให้หน่อย พลั่วอยู่ตรงนั้น นายเป็นบอสที่ใจร้ายมาก อย่างน้อยก็มาช่วยกันหน่อย เจ้านายกำลังเสียเหงื่อ ลูกน้องจะนอนกลิ้งบนโซฟาได้ยังไงกัน เสียมารยาทนะ เจ้าไม่ชอบสังคมหมู่คณะ แต่กลับตั้งกิลด์ด้วยทักษะภาษาเกาหลีที่ดีขึ้น ลิลลี่เข้าใจเกาหลีได้เกือบทั้งหมดแล้ว แต่ยังพูดติดขัดเล็กน้อย ที่ลิลลี่พูดมาก็ไม่ผิด ฉันไม่ชอบสังคมหมู่คณะ จึงไม่อยากทำงานบริษัท ก็ไม่ได้เกลียดมนุษย์ทุกคนสักหน่อย นั่นสินะ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ทำงานกับใครต่างหาก ลิลลี่พูดจาคมคายไม่เข้ากับอายุเลยสักนิด หมู่บ้านไร้สังกัดมาเซโต นั่นคือชื่อปลอมในต่างโลกของเบสแคมป์ โอวิกเลือกวิธีกลบเกลื่อนมากกว่าการหลบซ่อน เพราะทราบดีว่าไม่มีทางเล็ดลอดสายตาชาวต่างโลกไปได้ ด้านล่างประตูมิติยักษ์ถูกขุดลึกลงไปใต้ดิน ส่วนครึ่งบนถูกคลุมด้วยภูเขาหินเทียม แน่นอนว่าไม่ได้ถูกตกแต่งอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ความไม่เป็นธรรมชาติแค่นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหา ยังสามารถตบตาชาวต่างโลกได้เกือบทุกคน และถ้ามีเหตุร้ายแรงเอเจนต์แบล็กก็จะถูกส่งมารับมือ วิธีนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีมาตลอด อาจไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ว่าโอวิกปกปิดความลับของโลกได้มิดชิด แต่อย่างน้อยประชาชนในเบสแคมป์ก็ไม่รู้เรื่องนี้ ส่งผลให้ชาวบ้านทุกคนสบายใจและดำรงชีวิตไปตามปกติ ยุนมินจี พนักงานหน้าเคาน์เตอร์และเจ้าของโรงแรมที่โด่งดังที่สุดในหมู่บ้าน เผยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นแขกพิเศษยืนอยู่ตรงหน้า ในโรงแรมยังมีแขกอีกหลายคน เพราะตอนนี้คือช่วง prime time สำหรับขายเหล้าให้กับฮวานที่กำลังเลิกงาน แม้ขวดเหล้าและแก้วจะถูกเสิร์ฟไม่หยุด แต่บรรยากาศค่อนข้างเงียบ มีเพียงบทสนทนาแผ่วเบา อย่างกับร้านกาแฟในเช้าของวันทำงาน ทั้งหมดเป็นเพราะสตรีชาวต่างโลกผมสีแดงที่กำลังยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ยุนมินจีพูดภาษากลางของชาวต่างโลกไม่เป็น ลืมเรื่องสนทนาไปได้เลย แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหา เพราะชาวต่างโลกจะไม่สงสัยหมู่บ้านนิรนามเพียงเพราะชาวบ้านพูดภาษากลางไม่ได้ และเหนือสิ่งอื่นใดอีกฝ่ายไม่ใช่เป้าหมายที่พูดได้ นักบวชลูกหลานดวงดาวที่สวมตาข่ายคลุมหน้าและคาบมีดไว้ในปาก เจ้าหน้าที่โอวิกที่แฝงตัวมาในคราบพนักงานโรงแรม รับหน้าที่โต้ตอบกับเธอแทน ถ้าอยากจะพักอีกหนึ่งคืนคุณต้องจ่ายค่าที่พัก ลูกหลานดวงดาวหันหน้าไปมองเจ้าหน้าที่ เป็นภาพที่น่าขนลุกไม่น้อยเมื่อภายในดวงตาอันไร้อารมณ์สามารถขยับได้เอง ลูกหลานดวงดาวล้วงกระเป๋าเงินใบเล็กออกมาจากสัมภาระ หลังจากคลายปมเชือกเธอจ้องเข้าไปสักพัก ทั้งยุนมินจีและเจ้าหน้าที่ต่างทราบดีว่ากระเป๋าใบนั้นว่างเปล่า ถ้าไม่มีเงินพวกเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงที่นี่ไม่มีคอกม้า ลูกหลานดวงดาวจ้องเจ้าหน้าที่สักพักก่อนจะปลดสร้อยคอและบรรจงวางบนเคาน์เตอร์ เจ้าหน้าที่ทราบดีว่านี่คือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาจักรเทวราชาแบบเดียวกับที่คณะจาริกแสวงบุญเคยมอบให้และสัญลักษณ์ในทำนองเดียวกันมีอิทธิฤทธิ์ปกป้องชาวบ้านจากการโจมตีของผีลำพังคุณสมบัติข้างต้นก็มีมูลค่าไม่ธรรมดาแล้วแต่ในความเป็นจริงสร้อยคอของเธอมีคุณภาพสูงกว่าวัตถุที่ผ่านมาทั้งหมดเจ้าหน้าที่รีบเก็บสายตาตกตะลึงตามด้วยการกล่าวเสียงเรียบเกรงว่าคงยังไม่พอลูกหลานดวงดาวได้ยินเช่นนั้นก็ครุ่นคิดสักพักก่อนจะหยิบหนังสือเล่มเล็กขนาดเท่าฝ่ามือออกมาจากเสื้อคลุมนักบวชทันทีที่เจ้าหน้าที่เห็นมันวางลงบนโต๊ะดวงตาพลันเปล่งปลั่งสำรวจอย่างระมัดระวังสักพักพวกเขาทราบทันทีว่านี่คือพระคัมภีร์ที่คัดลอกด้วยมือพระคัมภีร์เก้าเทวราชาเนื้อหาถูกเขียนในภาษาที่โอวิกอ่านออกเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงมากไม่ใช่เล่นๆแล้ววัตถุชิ้นนี้จะส่งผลอย่างมากต่อการเลื่อนขั้นเจ้าหน้าที่พยายามเก็บซ่อนสีหน้าตื่นเต้นประเด็นสำคัญในตอนนี้คือการปอกลอกชาวต่างโลกตรงหน้าคุณสามารถเข้าพักได้1คืนทันใดนั้นประตูทางเข้าโรงแรมถูกเปิดออกใครบางคนมองเข้ามาและไม่ละสายตาไปไหนแขกในร้านต่างหันไปมองประตูโดยไม่คิดอะไรเพราะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องของตนแต่หลังจากนั้นไม่มีใครละสายตาไปไหนคังซอนฮูเดินเข้ามาฉันทนฟังต่อไปไม่ได้เจ้าหน้าที่มิอาจเก็บซ่อนสีหน้าแตกตื่น ค่าที่พักโรงแรม1คืนเท่าไหร่ลูกหลานดวงดาวค่อยๆหันกลับมามองด้านหลังและใช้ดวงตากลมโตจ้องคังซอนฮูไม่ใช่สิ่งที่คังซอนฮูคาดหวังเพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะตกใจจนเผลอทำมีดหลุดจากปากโชคดีที่นักบุญหญิงยังคงเยือกเย็นแต่ถึงอย่างนั้นคังซอนฮูมองเห็นความประหลาดใจความยินดีและอารมณ์ซับซ้อนที่เจืออยู่ในดวงตาสบายดีไหมคังซอนฮูทักทายเป็นภาษากลางของต่างโลกทั้งยุนมินจีและเจ้าหน้าที่และอาจจะรวมถึงแขกทุกคนในโรงแรมต่างเผยอากัปกิริยาตกตะลึงทุกคนทราบดีว่าคังซอนฮูพูดภาษาต่างโลกได้แต่ไม่คิดว่าจะเชี่ยวชาญขนาดนี้ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยิ่งประหลาดใจเมื่อเห็นลูกหลานดวงดาวพยักหน้ารับเพราะนั่นจะหมายความว่าทั้งสองคนรู้จักกันคังซอนฮูจ้องนักบุญหญิงอยู่สักพักเดินมาใกล้เคาน์เตอร์ทักทายยุนมินจีและจ้องหน้าเจ้าหน้าที่ทำไมต้องใช้สมบัติต่างโลกถึง2ชิ้นเพื่อเข้าพักแค่1คืนระหว่างที่ฉันไม่อยู่ค่าโรงแรมแพงขึ้นขนาดนั้นเชียว เมื่อคังซอนโฮชำเลืองไปทางยุนมินจีเธอยักไหล่กว้างฉันไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดและบางทีเหยื่อรายต่อไปอาจจะเป็นฉันเจ้าหน้าที่มองสลับคนทั้งสองด้วยสีหน้าละอายใจคำพูดของยุนมินจีคือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธหลังจากได้รับสมบัติ2ชิ้นเจ้าหน้าที่คิดจะชดเชยด้วยค่าโรงแรมที่แพงกว่าปกติเล็กน้อยและนำสมบัติกลับไปตามฉันมาเจ้าหน้าที่เดินตามคังซอนโฮโดยไม่ไถ่ถามไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือเจ้าหน้าที่ของโอวิกซึ่งมักทำตัวกลางกับคนทั่วไป ใครบางคนผิวปากกับพฤติกรรมของคังซอนโฮ นักบุญหญิงและเจ้าหน้าที่เดินตามหลังของคังซอนโฮไม่ห่าง ชายหนุ่มพาทั้งสองคนไปยังฟาร์มหลังโรงแรม เจ้าหน้าที่ลนลานจนรีบหาข้ออ้างให้กับการกระทำของตัวเอง ทางเรามีนโยบายขูดรีดชาวต่างโลก ทำไมล่ะ เป็นหนึ่งในหลายวิธีที่จะบีบให้พวกเขาออกจากหมู่บ้าน คังซอนโฮมองหน้าอีกฝ่ายสักพักก่อนจะก้มมองสร้อยคอและหนังสือเก่าของนักบุญหญิงในมือ ตามปกติแล้วพวกนายจะทำก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ขอแค่ไม่ล่วงเกินขอบเขตของกันและกัน แต่สำหรับครั้งนี้ฉันอยากรู้จริงๆว่านายทำไปเพราะนโยบายของบริษัทแน่หรอ สายตาของคังซอนโฮยังคงสงบนิ่ง แต่เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลมาแล้วว่าห้ามประเมินอารมณ์ของคังซอนโฮจากสายตาเด็ดขาด เขาจึงยอมรับความผิดของตัวเองแต่โดยดี ผมแค่อยากสร้างผลงานเพื่อเลื่อนขั้น ขอโทษครับ คังซอนโฮไม่ถือสาคำสารภาพอย่างเตรงตรงเพียงพยักหน้ารับ ฉันขอของพวกนี้ก็แล้วกัน เพราะคืนนี้ลูกหลานดวงดาวจะไม่นอนที่โรงแรม แล้ว เธอจะมานอนที่สำนักงานของฉัน ถ้าต้องส่งรายงานก็เขียนไปตามนั้น เจ้าหน้าที่เผยสีหน้าซับซ้อนสักพักจนกระทั่งมั่นใจว่าไม่มีปัญหา ตกลงครับ ผมจะรายงานว่าคุณคังซอนโฮรับหน้าที่ดูแลชาวต่างโลกในคราวนี้ เจ้าหน้าที่จากไปอย่างเงียบๆหลังจากทิ้งท้าย ขณะมองแผ่นหลังอีกฝ่ายคังซอนโฮพูด ไปกันเถอะ นักบุญหญิงมองตามแผ่นหลังของชายหนุ่ม ท่าทีของอีกฝ่ายดูราวกับว่าเขาไม่สนใจว่าเธอจะตามไปหรือไม่ เหมือนกับที่เธอเคยเห็นเมื่อหลายเดือนก่อน ชาโซฮีไม่กล้าออกจากครัว ถึงจะแสร้งทำตัวปกติแต่ดูเหมือนเธอจะกลัวสตรีที่แต่งกายในชุดนักบวชในห้องนั่งเล่น สองมือประสานกันด้านหน้าในปากคาบมีด คังซอนฮูเมินเฉยความรู้สึกของชาโซฮี เพียงนั่งลงข้างนักบุญหญิงพร้อมกับแก้วชาเขียว ทำไมถึงไปไหนมาไหนคนเดียว ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น นักบุญหญิงนั่งในท่าประสานมือสายตาเอาแต่จ้องวัตถุศักดิ์สิทธิ์บนโต๊ะ เป็นอีกครั้งที่ลิลลี่หวาดกลัวมีดปีศาจหลังจากไม่ได้เห็นมานาน ชายหนุ่มหยิบปากกาและยื่นให้ แต่นักบุญหญิงเอาแต่นั่งมองโดยไม่ตอบสนอง คังซอนโฮนั่งดื่มชาเงียบๆสักพัก สมองกำลังประมวลผลเร็วกว่าปกติ ในเมื่อการสนทนาไม่มีประโยชน์เขาจึงเลิกทำในสิ่งที่เสียแรงเปล่า มีแผนจะลงใต้ใช่ไหม นักบุญหญิงหันมาจ้องหน้าของคังซอนโฮเป็นครั้งแรก จ้องเข้าไปในตาสักพักก่อนจะพยักหน้า ไปด้วยกันเถอะ ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่ก็ดีกว่าไปคนเดียวแน่นอน เรากับนักบุญหญิงคาดหวังคำชักชวน เธอสัมผัสได้ว่าความสุขในใจกำลังเอ่อล้น นักบุญหญิงมองหน้าของคังซอนโฮเป็นเวลานานก่อนจะผงกหัว ชายหนุ่มยิ้มตอบ เธอมองค้างอยู่สักพักจึงค่อยมองออกไปนอกหน้าต่าง หน้าต่างทางทิศใต้ นักบุญหญิงวีว่าซินซิโมครุ่นคิด หากเพื่อนร่วมทางคนสุดท้ายของเธอคือชายคนนี้ จุดจบของตนคงไม่เลวร้ายนักหนึ่งวันก่อนที่จะถูกลงโทษทางวินัย นักบุญหญิงมายังวิหารหลังจากหนีออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ตู้หนังสือที่ถูกวิหารเทวราชาผนึกเอาไว้ เกิดไฟลุกจนมอดไหม้หายไป เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าปีศาจที่ถูกผนึกทางทิศใต้ มังกรผู้ปลิดชีพตัวเองเพื่อติดตามบิดากำลังลืมตาตื่น ค่ำคืนนั้นนักบุญหญิงหนีออกจากวิหารเทวราชา ข่าวคราวการหายตัวไปของเธอทำเอาศาสนาจักรโกลาหลอีกครั้ง พวกเขาค้นหาในทุกอาคาร ห้องใต้ดิน และใต้เกาะท้องฟ้าอย่างละเอียด แต่ก็ไม่มีใครพบนักบุญหญิง ทุกคนจึงเดาว่านักบุญหญิงกำลังเดินทางลงใต้ เหล่านักบวชต่างโทษว่าเป็นความผิดของนักบวชหญิง ที่ทำให้ตนต้องมารวมตัวกันในคืนดังกล่าว คิดยังไงถึงลงใต้ทำตามอำเภอใจตัวเองจริงๆ หนึ่งในนักบวชเลิกเรียกนักบุญหญิงด้วยสรรพนามสุภาพ นักบวชคนอื่นกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ไม่ใช่ว่าท่านทำไปเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่หรอกหรอ หน้าที่อะไร นักบุญหญิงรุ่นปัจจุบันคือข้อบกพร่อง ท่านไม่อาจชำระล้างได้แม้กระทั่งปีศาจในปากตัวเอง นักบุญหญิงคือสมบัติของศาสนาจักรเทวราชาที่มีไว้เพื่อชำระล้างปีศาจ แต่นักบุญหญิงรุ่นปัจจุบันกลับไม่อาจชำระล้างปีศาจ เธอได้รับตำแหน่งนักบุญหญิงเพียงเพราะสืบทอดโฉมนักพยากรณ์ที่เธอทำตามอำเภอใจเพราะคิดว่านั่นคือหน้าที่ของตัวเองงั้นหรอ อย่างเธอจะไปทำอะไรได้ นักบวชที่เปิดประเด็นพูดด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ปีศาจทางทิศใต้เกิดจากวิญญาณนิรันดร์ชน ถ้าไม่มีพลังของนิรันดร์ชนอย่าว่าแต่ชำระล้างเลย แค่จะกำราบก็ยังทำไม่ได้ แต่การที่ท่านนำโคบรันเดอจูติดตัวไปด้วยถือเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยก็ช่วยพาอันตรายออกไปไกลๆวิหาร ทำแบบนั้นแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ถ้าคนทั่วไปรู้ว่าศาสนาจักรเทวราชามิอาจชำระล้างอสูร อำนาจของพวกเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ต้องดับไฟกองใหญ่ให้ได้ก่อน จากนั้นค่อยคิดเรื่องอื่น ใครบางคนกำลังยืนฟังบทสนทนาอยู่ด้านนอกประตู รีเบคก้า อัศวินผู้พิทักษ์ของนักบุญหญิง รีเบคก้าทราบแล้วว่าบุคคลที่เธอควรปกป้องหายไปไหน เธอควบม้าออกจากคอกและมุ่งหน้าลงใต้ เพื่อรักษาชะตากรรมที่ตนได้รับหลังจากสาบานเป็นอัศวินผู้พิทักษ์